สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ arknights ในอีเวนต์ Contingency Contract pine soot CC เจ็ด pine soot วันที่ เก้า แล้วครับ ซึ่งวันนี้ยากเพราะยากเหี้ยเลย กลับมาเจอกับด่านทะเลทรายอีกแล้ว เดี๋ยวรอบก่อนก็ซัดซัดเราหนักไปเหมือนกัน รอบนี้ก็อ่าผ่านแล้วนะสิบห้า ไม่ได้โม้ สำหรับ tag ที่เราต้องเล่นคือ tag tag สนับมือลดเกราะสามเท่านะครับ ซึ่ง แล้ววิ่งเร็วด้วยนะ วิ่งเร็วด้วย ต่อยซอยไววิ่งเร็วด้วย น้ำหนักเยอะ แล้วบล็อก อ่า บล็อก caster เอ้ยบล็อก caster กับ supporter เรียบร้อย ก็คือ ตัวช่วย slow มันมีแหละ เช่นมัดล็อกหรือซาเลีย หรือเฉินโฮลังเดอะไรเงี้ย แต่มันแต่มันได้แค่นิดเดียวอ่ะ คือมันวิ่งเร็วมาก เนี่ยศัตรูจะไม่ติดอันนี้ด้วย ไม่ติด debuff ลด speed จาก ถ้าศัตรูจะโดน slow ถ้าโดนทรายใช่ไหมพายุทราย แต่อันนี้โดนยกเลิก damage เราน้อยลง life เหลือหนึ่งโดนลดจำนวนด้วย โดนลดพลังความเร็วในการโจมตีลดอีกสี่สิบเท่ากับ damage ที่หายไปอีกมากมาย max เอช พี ที่ลดลงก็เท่ากับโดนต่อยรัวๆแป๊บหนึ่งมึงก็ขึ้นสวรรค์แล้ว ยากมาก โคตรยาก แต่ว่าผมสามารถทำได้แล้วนะครับ อธิบายเลย ก็สองตัวนี้เร่ง ตัวนี้ heal แล้วก็เร่ง เอส พี ด้วย เพราะว่าให้หมอหมอแคลใช้ฐาน ใครมีแผนดีกว่านี้ จัดมาเลย ทีแรกใช้เซอร์เทอร์ครับ แต่มัน แต่เซอร์เทอร์พอกด skill สามปุ๊บจำเป็นต้องออกไง มันเลยไม่ได้ ตอนแรกใช้มัดล็อกใช่ไหม เพื่อนฮิวไม่ได้ อีกตัวหนึ่งก็คือพี่เสือ พอใช้แคลกับเลนล่างใช่ไหม เลนบนเราดันไม่แข็ง แพ้อีก อะไรอย่างนี้ ซึ่งอาศัยจังหวะที่เป๊ะมากนะครับ ถ้าหาสุ่มพี่เสือ เก้าสิบ ได้ก็ยิ่งดี ไปโกลุย อันนี้ ยากนะครับ แบบว่า แบบว่า มันสำหรับคนซาดิส ที่จะเล่นยากสุดให้ผ่านอะไรเงี้ย คนชอบความท้าทายทำร้ายตัวเอง
総員気合を入れろ。
เพราะผมถือว่าอันนี้ยากยากเหี้ยมเลย
戦闘準備だ。みんな助けに来たよ。
อ่า แล้วก็ เมอร์เทิลเนี่ยมี passive
リンゴちゃん、今日もよろしくね。
passive อี สอง ของเมอร์เทิลคือ
ビクトリアのバグパイプ、
heal ตัว vanguard ทุกตัวนั่นเอง
波状棒と邪悪を壊滅しうるは勇猛さ。
ถ้าเอาถ้าเอาเสี่ยงวางหมอก่อน ถ้าเอาชัวร์วางเซสเวกเตอร์ก่อน เราจะเอาเสี่ยง
私に続け。
เนี่ย
思考を明晰にするは戦術。
เร็ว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 
リンゴちゃん、今日もよろしくね。
โอเค นี่คูณหนึ่งคูณหนึ่ง ไอตัวนี้ไม่เป็นไร รอมันชนก่อนนะสองตัว หล่อนนี้จะสังเกตได้ว่าโอ้โหลดหนักมากต้องรีบกด กดเสร็จอันนี้หันลงล่าง
ターゲット、ロックオン。
จริงๆอยาก อยากยืนตรงนี้ครอบตรงนี้ แล้วโมดูลจะฮิวเพิ่มอีกหนึ่งช่องก็ขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
プログラム、起動します。
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไอ้ตรงเนี้ยโดนตีแตกอ่ะ เราหมอเราจะโดนสไนยิงตายห่าทันทีเลยนะเฮ้ยข้างบนข้างบน สามสองหนึ่งฮึบ
最適な布陣目覚めよ。
เออ มัวแต่อธิบาย ได้ไหม โอ้เกือบไม่ทันถ้ากดช้าไปนิดนึงได้เริ่มใหม่
本気でいくよ。
กูได้เทคสองเลย
初期化、完了しました。
ก็คือไอ้เมื่อกี้ระหว่าง ระหว่างที่สเปกเตอร์กำลังชนสิบห้าวิเนี่ย แคล skill เต็มปุ๊บกดเลย
最適な布陣を考え。
monster ตีแรงขึ้นตีเร็วขึ้นเต็มปุ๊บกดเลย อ่านั่นแหละ พี่เสือก็ skill สองคือพี่เสือ ยืนข้างหลังอย่างเดียวยืนพี่เสือยืน pure ๆ heal ไม่ทันครับเพราะ damage เราต่ำ
いい位置だ。
จัดจัดมา ชุดที่สองมาแล้ว ชุดที่สองมาแล้ว เดินเข้าระยะปุ๊บกด
状況はどうした？
สับ
本気でいくよ。
ถ้า monster ใกล้แตกค่อยกดก็ได้ monster จะแตกวะ
敵を視認した。
ระเบิด true damage อูมกลับบ้านเก่า เอ่อพอ monster ระเบิดแล้วเนี่ยให้ไปยืนตรงนี้ เนี่ยไม่ตายนะ
待機中。
ถ้าตายก็เพิ่มเลเวล <laughs> ให้ยืนในอาหารบน ตัวที่อ้อมจะติดตรงนี้ด้วย แล้วก็เอามาแชร์ damage ที่เฉินจะได้รับด้วยเพราะว่าคนแชร์มีพอคนฮิวมีแค่หมอแคล
邪悪を壊滅しうるは勇猛さ。
โคกโคกโคกโอเค ต้องหวังดวงคีเลยนะมาแล้วตัวตัวปัญหาตัวที่สองของเรา มันจะเดินชน เออ
状況は役目を果たす。
จัดไป ได้ไหม ได้อยู่
意志を堅固にするは規律。
อ่ะระหว่างนี้เฉินจะหมด
状況は
อันนี้เฉินหมดละ ตรงนี้มีสองวิธีนะ อ๋อมันโดน อ๋อมันโดนข้างแต่ตรงนี้ถึงว่า อ๋อ
状況は役目を果たす。
ตัวติด ตบเลยตบ หิวเร็วเว้ยหิวเร็ว ตัวแตก ทู damage รอบตัว เฉินน่าจะไม่รอดละ
プログラム
ขอบคุณสำหรับความเหนื่อยยาก
起動初期化完了し、プログラム
แต่ตรงนี้
起動します。
ที่เกิดสาเหตุที่เราวาง
初期化ロード完了しました。
สาเหตุที่วาง Specter ทีหลังเพราะเพราะ Specter จะเป็นคนรับ damage ข้างบนหมอแคลจะไม่ได้รับไม่ได้รับศึกหนักมาก
状況は
どこに向かえばよろしいでしょう。
แล้วเป็นการช่วยเหลือข้างล่างด้วย โอ้โหอย่างเสี่ยงเลย แต่อันนี้เอ็ม
初期化
สาม นะ
完了しました。
ถ้าไม่ เอ็ม สาม ไม่รู้จะรอดไหม โอเคแต่เชียร์บล็อกจะแตกแล้วเราเข้า ผ่าน
状況ダメ。
ว้าวยอด yes แม่เจ้า so hard
迷える魂たちよ、
เอาเรื่องเอาชัย
安息の地へ
ประมาณนี้นะขอบคุณมาก
お導きください。
ก็อย่างที่บอกนะครับ เล่นเกมเล่นเพื่อเล่นเพื่อความบันเทิงนะครับ ไปเล่นไอ้นี่ก่อน แล้วค่อยไปเลือกแท็กอะไรก็ได้ให้เป็นแปดให้มันครบๆจบๆไป หรือเล่นไอ้นี่ก็ได้ แต่เอาจำนวนคนเพิ่มขึ้นเอ้ยหรือเอา Attack Speed เราเหมือนเดิมอะไรเงี้ย นั่นแหละ เต็มที่ฮะ ขอให้สนุกนะครับผม ไปละสวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะ